ทำงานเหแบบเป็นนี้ก็ถ้าว่างก็ลงคิวครับแต่คิวว่างก็ลงวันนี้สามงานครับชีวิตเยอะสุดต้องมีกี่งานช่วงนี้ปีเยอะสุดแล้วครับถ้านับแบบว่าซ้อมด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยก็อาจจะแบบห้างานอะไรอย่างเงี้ยครับถ้านับกับแบบการซ้อมเป็นงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็สี่งานห้างานครับการที่เรามาทำงานเยอะอย่างนี้เราต้องรู้ในตัวยังไงก็ ครับผมที่จริงเราต้องแมนจชีวิตละครับหมายความว่าคือพีก็จะส่งคิวคิวงานก็จะเช็คพี่มาอันไหนที่พี่รู้สึกว่าโอเคตัวเราโหลดเกินไปแล้วเราเราไม่สามารถรับได้แล้วเราก็จะบอกพี่ๆเขาตรงๆเลยว่าเออพี่ไม่สามารถรับงานวันนี้เพิ่มได้อีกแล้วนะเพราะว่ามันมันเหนื่อยแล้วเราต้องพักเพื่อให้งานต่อไปนี่อีกวันหนึ่งของเราเนี่ยมันมันดีด้วย ก็ต้องบาลานซ์ให้ดีๆค่ะจริงๆว่าเราบาลานซ์ชีวิตอยู่ไม่ได้ร้อยเงินขนาดรับคุณยังไงคบาลานซ์บาลานซ์อยู่ครับไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับผมแต่ถ้ามีก็กระดานจรมีปฏิเสธบางไหมอะไรนะครับปฏิเสธบ้างไหมปฏิเสธก็มีครับผมเราถ้าถามจริงๆที่ปฏิเสธก็ก็เยอะอยู่สมควรนะครับอย่างวันนี้ก็หลายงานไหมครับตอนเย็นต้องอีกก็วันนี้สามงานวันนี้งานแรกครับ พี่เวลาดูงานว่างงานไหนที่คนไปเพราะว่าีชัชเกนในรการเลือกองเรือกงานก็ก็อยู่ด้วยเวลาด้วยครับผมว่าเราเราสามารถไปทํางานเขาให้ได้เต็มที่หรือเปล่าคือเวลาพี่รู้สึกว่าพี่ไปทํางานงานหนึ่งเนี่ยพี่อยากจะเต็มที่กับงานงานนั้นด้วยอยากโฟกัสกับมาจริงอะไรอ่างเนี่ยครับผมก็ดูตามความเหมาะสมด้วยแล้วก็ดูว่างานของเขาแมทชิ่งกับไลฟ์สไตล์เราจริงๆหรือเปล่าคือถ้ามันแมทชิ่งกันจริงๆพี่รู้สึกว่าพี่สามารถเป็นพรีเซนต์แบรนด์ของเขาได้พี่สามารถเป็นพรีเซนต์งานของเขาได้เต็มที่ครับผมถ้าไม่งั้น คือถ้าสมมติเราเราไม่ได้เราไม่ได้แมทช์ไลฟ์สไตล์กับกับสิ่งที่เขาเลือกมาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเวลาเราพูดไปมันอาจจะดูแบบไม่จริงบ้างอย่างเงี้ยคือพีม่นมังหุ่นต่อภาคต่อคต่อคกันครับดูภาคพี่ยังแข็งแรงดีก็ก็ยังแข็งแรงดีครับผมก็ถ้ามีเวลาพี่ก็จะพักผ่อนให้เต็มที่อยู่แล้วว่าเวลาเราเลิกงานอย่างเงี้ยสมมติอาจจะเลิกสองทุ่มสามทุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็รีบกลับบ้านแล้วก็ไปนอนครับ นอนให้เต็มที่หรือไม่ก็ถ้าสมมุติงานอยู่ในโลเคชันไหนๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็อาจจะหาที่ไปนอนใกล้ๆโลคชั่นด้วยเราจะได้เพิ่มเวลาการนอนเรามากขึ้นด้วยเพื่อเสริมพื้นทีนอนเพ่อเสริมพื้นที่นอนของบูงกลค่ับูมายซีเหรอเฮ<อ> <c oughs> ้ยวิตามินใช่ไหมครับก็<อ>กม็มีกินอาหารเสริมครับผมมีมี คือมันอยู่ที่การเลือกทาน้วยครับอย่างตัวพีเองพีก็เลือกพยายามเลือกทานของที่มีประโยชน์ต่อตัวพีเองอยู่แล้วด้วยครับผมก็พยายามเลี่ยงอะไรที่มันแบบว่าจะทําให้เราแบบเจ็บข้อหรือว่าแบบรู้สึกไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยพยายามพยายามเลี่ยงอยู่อย่างพี่บิวหเป็นห่วงตุงหอะไรนะครับพี่บุญป็นห่วงมั้พี่บิวพี่ห่วงไหมเป็นห่วงไหมอยู่ห่างๆอย่างห่วงก็อาจจะมีห่วงบ้างครับพี่ก็ห่วงเขาเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้เขาก็ ไม่สบายด้วยเพราะว่าเหมือนเขาพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็กระทบต่อเสียงเท้าด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีเป็นห่วงครับก็ห่วงกอ้สมุนครับที่จะหาเครืพักเพื่อจะไปเที่ยวพักผ่อนหรืไม่ใช่แบบการพักผ่อนด้วยการนอนไปเปิดชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยว่าบางทีต่างที่ชอบเที่ยวก็ชอบเที่ยวอยู่แล้วครับผมก็เวลาพักผ่อนก็ก็พยายามหาครับก็พยายามเมเนจเวลาให้มันเหมาะสมนี่แหละครับผมก็เราเราเรามีหน้าที่ตรงนี้เรารับผิดชอบงานเราให้เสร็จก่อนแล้วก็เวลาพักผ่อนก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าถ้าไปก็จะไปแบบชันชันมองไปที่ไหนอะไรนะครับวองแผนไว้บ้างไหมครมับว่าเอ้ยจงหวะนี้เราจะไปเที่ยวพั้นตอนอะไรอาจจะแพลนไว้ไปเที่ยวพั้น่อนนะจะแบบไปลายปลายปีเะยครับผมอาจจะไปต่างประเทศแต่ว่ายังยังไม่ได้เลือกประเทศเลยครับแล้วก็รอดูงานตรงนั้นอีกทีด้วยว่าอะไรตรงนั้นจะมีโอกาสอะไรเข้ามาหาเราด้วยอะไร ย้อนช่วงช่วงเวาที่เราไปซุปเปอร์คอมเมอร์สโบรที่ญี่ปุ่นจะหาเก็บบ้างนวเออจะที่บ้าปล่อยกันเลยทียิ่งก็ไปด้วยเราจะได้ไปเที่ยว้วยกันกรับก็ที่จริงแพลนกันอยู่ว่าที่จริงเราจะอยู่ต่อหรือว่าจะกลับเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันมีตารางงานบางอย่างที่เราก็ลงไปแล้วด้วยเราก็อาจจะต้องกลับมาแบบภายในวันไหนอะไรยังไงอีกทีก็เดี๋ยวอันนี้เรามาดูกันครับผมเพราะว่าไม่ไม่งั้นมันจะแบบว่าพอเราเที่ยวเสร็จแล้วกลับมาทํางานเลยงานอาจจะไม่ดีด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลย ขอดูแก๊ปเวลาว่าถ้าว่างจริงๆแล้วมีกลับมาแล้วเรามีเวลาพักสักสองวันแล้วเราค่อยไปทํางานอย่างเงี้ยอาจจะไปครับอาจจะเที่ยวต่อครับมีก็มีนแร่วมกันก็เอ้ยแบว่ากไ็ได้ว่าอกันได้กลับกลัไกก็มีคุยกันครับผมก,กไไไ็ได้ได้คุยกันแล้วแหละว่าถ้าจะอยู่ต่อจะอยู่กี่วันหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันกนะครับทำงานอย่างนี้มีจต้องจะซื้ออะไรเป็นของฝากตัวเองเปล่าเออ พี่ว่าเป็พักผ่อนนะครับอาจจะเป็นของความที่ดีที่สุดครับผมก็ไม่ไม่ได้ตั้งเป้าว่าเออที่จริงอยากได้อะไรหรือว่าต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม <c oughs> แค่แค่รู้สึกว่าเออมันเป็นโอกาสที่เข้ามาเราอยากทําหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดด้วยแล้วเราก็อยากจะเป็นเอ็กซ์เพร e ร์ใหม่ๆด้วยเพราะว่าตัวพี่เองพี่รู้สึกว่าพี่ก็ยังมีประสบการณ์ที่น้อยมากๆกับการทํางานตรงนี้ครับผมก็เลยอยากจะแบบรับงานลองรับงานดูหลายๆแบบดูครับผมแล้วก็มา explore กันดูว่าสุดท้ายแล้วมันจะพัฒนาเรายัางไงได้บ้างหรือว่าเราจะทําอะไรได้บ้างสนกดีครับ งานแบบนีน่าจะคอนโดไหวเปนานด้านอาคารมันต้องเป็นกิจสนประธานบริษัทก็งานกับานคอนโดก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรที่เราเราเราอินกับบิูดิ้งพวกนี้นะครับผมหมายความว่าตัวพี่เองนพีเป็นคนชอบนอนโรงแรมหรือชอบอยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าวคอนโดหรือว่าการทําอสังหาต่างๆเนี่ยมันมันก็แมทชิ่งกับไลฟ์สไตล์พีดีด้วยแล้วก็พี่รู้สึกว่าพี่สนใจในด้านนี้อยีกด้วยครับถ้าพีมีโอกาสที่เกิดพี่อยากจะมาลงทุนทางด้านอสังหาเนี่ยมีโอกาส พี่ลิต้าเขาบอกเขาจะให้พี่ละหนึ่งห้อง <Yeah. S 1> ถ,ถ้ามีโอกาสจะลองศึกษาดูครับแล้วก็ลองลองลอง,ลองศึกษาแล้วก็ลองลองทุนดูบ้างอะไรอย่างเี้ครับ <Okay. S 1> ผมเล็กๆน้อยๆครับ okay.